My heart beats in wild rapture for you. I love you. Come prepared to stay forever.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเบล กันเนส ชื่อจริงของเธอมีชื่อว่าบูนฮิล พอลแดตเตอร์ สกอตเชส เกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เบล เธอนั้นเกิดในครอบครัวใหญ่และได้อาศัยอยู่ในฟาร์มขนาดเล็กที่ประเทศนอร์เวย์ ไม่มีใครทราบประวัติของเธอมากนักในวัยเยาว์ แต่มีเรื่องเล่าว่าในขณะที่เบลอายุ ยี่สิบ ปี ได้ตั้งท้องและถูกทำร้ายจากชายแปลกหน้า เตะไปที่ท้องของเธอ จึงทำให้แท้ง แต่ชายคนดังกล่าวก็ไม่ได้รับโทษทางกฎหมายแต่อย่างใด จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผู้คนรอบข้างได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเบล เธอนั้นได้ทำงานอย่างหนักเพื่อตั้งใจจะมาสร้างรกรากอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเบลเกิดและเติบโตมาในครอบครัวใหญ่และยากจน เธอจึงมีความทะเยอทะยานและหวังจะมาสร้างฐานะที่อเมริกา ในที่สุด เบลก็สามารถเก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง จึงได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่ชิคาโก อิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เบลได้อาศัยอยู่กับพี่สาวของเธอ ซึ่งได้เดินทางมาก่อนหน้านี้แล้ว เบลได้งานเป็นคนรับใช้ตามบ้าน และยังได้งานที่ร้านขายเนื้อสัตว์ งานที่ได้รับคือชำแหละชิ้นส่วนต่างๆของสัตว์ไว้เพื่อขาย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เบลได้แต่งงานกับสามีคนแรกของเธอ และได้มีลูกด้วยกันสี่คน เธอและสามีได้เปิดกิจการขายขนมหวาน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากขาดทุน ต่อมาร้านและบ้านของทั้งคู่ก็เกิดไฟไหม้โดยหาสาเหตุไม่ได้ อีกไม่นาน ลูกของเบลสองคนได้เกิดอาการป่วย หลายคนคาดการณ์ภายหลังว่าอาจเกิดจากการโดนยาพิษ และคนต่อมาก็คือสามีคนแรกของเบล ซึ่งมีอาการป่วยคล้ายๆกับลูกของพวกเขาก่อนหน้านี้ และได้เสียชีวิต ทั้งบ้านและร้านที่ถูกไฟไหม้ เบลได้รับเงินจากบริษัทประกัน ส่วนการเสียชีวิตของลูกสองคนและสามี เบลนั้นได้ทำประกันชีวิตของพวกเขาไว้ และได้รับเงินประกันเช่นกัน เมื่อเบลได้รับเงินประกันทั้งหมด ก็ได้ไปซื้อฟาร์มหมู และย้ายไปอยู่ที่อินเดียนา อิลลินอยส์ เมื่อได้ย้าย เธอได้พบกับชายคนใหม่ เขาชื่อปีเตอร์กันเนส มีลูกติดสองคน ซึ่งเบลและปีเตอร์ได้แต่งงานกันในวันที่หนึ่งเมษายน ปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสอง หลังจากแต่งงานได้เพียงแค่หนึ่งอาทิตย์ ลูกคนเล็กของปีเตอร์ได้เสียชีวิตโดยหาสาเหตุไม่ได้ ในขณะที่เขาออกจากบ้าน ปล่อยให้เบลดูแลลูกของเขา ต่อมาอีกแปดเดือน หลังจากที่ลูกสาวของเขาเสียชีวิต ปีเตอร์ก็ได้เสียชีวิตเช่นกัน โดยการเสียชีวิตของปีเตอร์จากคำให้การของเบลบอกว่า ปีเตอร์ได้เผาตัวเองในขณะที่ดิ้นทุรนทุราย ที่บดเนื้อก็ได้หล่นมาใส่ศีรษะของเขา แต่หลักฐานที่มีตำรวจก็ได้ตั้งข้อหาว่าเป็นการฆาตกรรม แต่เบลก็ใช้เหตุผลต่างๆนานาจนหลุดพ้นมาได้ พอจบคดีความ เบลซึ่งได้รับเงินก้อนโตจากการตายของปีเตอร์ ถึงแม้ว่าจะอยู่กินกันไม่นานกับปีเตอร์ แต่ว่าเบลก็ได้ให้กำเนิดลูกชาย เด็กคนนั้นมีชื่อว่าฟิลิป หลังจากที่สามีของเบลได้เสียชีวิตลง เบลก็ได้ประกาศลงในหนังสือพิมพ์ว่า ฉันเป็นแม่ม่ายที่สวย เป็นเจ้าของฟาร์มขนาดใหญ่ในเขตที่ดีที่สุดของลาโพเคาน์ตี้ รัฐอินเดียนา ต้องการคนที่จะมารวมเงินเพื่อทำธุรกิจ หากสนใจให้เดินทางมาพบเป็นการส่วนตัวเพื่อเจรจา ไม่รับจดหมาย หลังจากการตีพิมพ์ออกไป ได้มีชายจำนวนหนึ่งมาที่ฟาร์ม เบลได้จัดหาอาหารเย็นเพื่อร่วมรับประทานพูดคุยกับกับการลงทุน พอเบลได้เงินจากชายผู้นั้น ก็ไม่มีใครที่จะได้พบเห็นชายคนดังกล่าวอีกเลย มีเพื่อนบ้านของเธอบอกว่า ในเวลากลางคืน บางครั้งเขาผ่านไปที่ฟาร์มของเบล ก็จะได้เห็นเหมือนกับเบลกำลังขุดหลุมอยู่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด จากเงินทั้งหลายที่เบลได้รวบรวมด้วยวิธีการต่างๆ เบลนั้นได้ว่าจ้างเลแลมเฟียเพื่อมาให้ช่วยในฟาร์ม ต่อมาไม่นาน เบลกับเลก็เริ่มมีปัญหากัน เนื่องจากเลนั้นได้หลงรักเบลเป็นอย่างมาก แต่เบลนั้นไม่สนใจเขาเพราะเขาจน เบลได้ไล่เลออกจากไร่ และได้ใส่ความเขาต่างๆในนา เหมือนจะเริ่มวางแผนแพะไว้ล่วงหน้าแล้ว และเมื่อในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่ชั้นสองของบ้าน ในขณะนั้นคนดูแลฟาร์มคนใหม่ตื่นขึ้นมาพบเข้า ได้ร้องตะโกนเรียกเบลและลูกของเธอ เนื่องจากไฟโหมแรงมาก เขาเลยได้กระโดดลงจากชั้นสองเพื่อไปหาคนมาช่วย แต่ว่ากว่าจะไปและกลับมาบ้านก็ไหม้หมดแล้ว เมื่อไฟดับลงก็พบกับศพเด็กบนที่นอนสามคนและศพผู้ใหญ่หนึ่งคนแต่ไม่มีหัว คาดการว่าจะเป็นเบลและลูกทั้งสามของเธอ ตำรวจได้สงสัยในตัวเล เพราะประวัติที่เบลได้เคยใส่ความเขาไว้ และจับกุมเลไปเพื่อสอบสวน ในขณะที่จับกุมตัวเล เขาได้ใส่เสื้อโค้ทและนาฬิกาของบุคคลที่ได้ถูกแจ้งว่าหายไปก่อนหน้านี้ เมื่อตำรวจตรวจสอบเล เขาได้รับสารภาพว่าได้ทำการฆ่าเบลและลูกของเธอจริง โดยบอกว่าได้ใช้ขวานเป็นอาวุธสังหาร และได้ราดน้ำมันก๊าซและจุดไฟเผา ในคำรับสารภาพยังได้บอกอีกด้วยว่า งานหลักๆที่เขาทำในฟาร์มนั้น คือการขุดหลุมฝังชายที่มาคุยธุรกิจกับเบล หลังจากตำรวจได้สอบตรวจสอบสถานที่อย่างละเอียดแล้ว ได้พบว่า หญิงที่พบร่างที่เป็นผู้ใหญ่ไม่น่าจะใช่เบล เนื่องจากขนาดความสูงที่วัดจากโครงกระดูก ห้า นิ้วต่ำกว่าขนาดตัวจริงของเบล ยังไงก็ตาม เรถึงแม้จะพ้นข้อหาฆาตกรรม แต่ว่าเขาก็ยังได้รับโทษจำคุก ยี่สิบ ปี เนื่องจากวางเพลิง หลังจากติดคุกได้เพียงหนึ่งปี เรได้เสียชีวิตลงจากโรคที่เขาเป็น ก่อนที่เรจะเสียชีวิต ได้ให้การเพิ่มเติมกับตำรวจว่า เบลนั้นได้สร้างเรื่องที่จะหาคนมาร่วมลงทุนกับเธอ ล่อเหยื่อมา พอได้เงินก็ฆ่าพวกเขาด้วยการหยดยาพิษในกาแฟของพวกเขา ตอนที่ทานอาหารเย็นด้วยกัน พอเหยื่ออ่อนแรง เบลก็จัดการฆ่าพวกเขาและนำร่างไปชำแหละ ฝังไปกับร่างบ้าง นำไปให้หมูในฟาร์มกินบ้าง บางส่วน ส่วนศพที่ไม่มีหัวนั้น เลได้บอกว่าเป็นของหญิงที่มาสมัครเป็นคนรับใช้ที่ฟาร์ม จากศพที่พบมากกว่า สิบสี่ ศพ เบลนั้นได้เงินประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ เปรียบเทียบกับปัจจุบันก็ประมาณ หก ล้านกว่าๆ ยู เอส ดอลลาร์ จากคดีที่เธอได้ก่อประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ได้มีการคาดการณ์ว่าเบลเธอได้ฆ่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่มากกว่า สี่สิบ คน ภายหลังมีข้อมูลว่าได้มีชายคนหนึ่งมาที่ฟาร์มของเบล หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยได้ขอตัวไปนอนพัก แต่เขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนที่เบลกำลังจะทำร้ายเขา และหนีรอดไปได้ แต่ก็ไม่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจ กลับไปในวันที่บ้านของเบลนั้นไฟไหม้ พอดับสนิทแล้ว ตำรวจได้ขุดพื้นที่บริเวณนั้น และพบกับศพ ยิ่งขุดก็ยิ่งพบศพเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตำรวจยังได้ไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของเบลด้วย แต่ก็ถูกถอนไปเกือบหมดแล้วก่อนหน้าที่จะเกิดเพลิงไหม้ที่บ้านของเธอ ส่วนเด็กๆที่เคยอยู่ในความอุปการะของเธอมีเพียงคนเดียวที่รอด คือลูกสาวคนโตของปีเตอร์สามีคนที่สองของเบล เนื่องจากลุงของเด็กได้รับไปอุปการะ หลังจากเรื่องราวได้ถูกแพร่ออกไปว่าร่างที่พบนั้นไม่ใช่เบล ตำรวจก็ได้เบาะแสมากมาย ว่าเห็นเธอที่นั่นที่นี่ เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี แต่ก็ไม่เคยได้พบเธออีกเลย แม้จะเชื่อว่าศพนั้นจะไม่ใช่เบล แต่ก็ได้ออกใบมรณบัตรให้เบล เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ที่ลาโป อินเดียนา สหรัฐอเมริกา ส่วนฟาร์มของเบลนั้นปัจจุบันได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อให้ผู้คนได้ไปดูสถานที่จริง ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ